เราจะมีวิธีแก้ทุกข์ตัวเราได้อย่างไร เพราะไม่สามารถไปแก้ใครๆคนนั้นได้ค่ะ
ก็ถูกแล้วก็จะไปแก้คนอื่นเขาเพื่ออะไร แค่ทุกข์ตัวเองก็จะตายอยู่แล้วถ้าจะว่าไปแล้วนะ นะแก้ที่ใจเราเองนี่เราไม่ชอบใจคนอื่นเพราะอะไร นะไม่ชอบใจสิ่งที่เขาเป็นเพราะอะไร นะเราบอกได้เลยว่าเขาก็จะเป็นอย่างนั้นแหละ นะมันไม่มีใครไปแก้ใครเขาได้ คนถ้ามันจะเปลี่ยนเขาเปลี่ยนของเขาเอง เมื่อเขาได้เรียนรู้ได้มีประสบการณ์ตรงจากความทุกข์ทั้งหลายเนี่ยเขาเปลี่ยนของเขาเองอย่าเที่ยวอย่าเที่ยวไปคิดแก้ใครแม้กระทั่งลูกตัวเองเราก็แก้ไม่ได้ นะสิ่งที่เราจะต้องทำก็คือ ปรับสภาพแวดล้อมให้เหมาะสมกับการที่เขาจะได้เรียนรู้ นะไม่ใช่ไปปรับที่ตัวเขาโดยตรง มันเป็นไปได้โดยยากนะเพราะฉะนั้นปรับสภาพแวดล้อมแล้วเราเราเองนั่นแหละคือหนึ่งในสภาพแวดล้อมของเขา นะ ถ้า ใจเราดีนะ ไม่ขี้บ่นไม่วุ่นวายอะไรกับคนอื่นเนี่ยเขาจะเห็นแบบอย่าง นะบอกได้ก็บอกเตือนได้ก็เตือนแต่เตือนอย่างมีจิตวิทยาสักหน่อยหนึ่ง นะมีเหตุมีผลหน่อยพูดง่ายๆนะ นะเวลาเราจะไป พูดจะแนะนำหรือจะนะไปช่วยอะไรคนอื่นเขาเนี่ยก็อย่าไปแบบทื่อๆ ไปแบบทื่อๆกลายเป็นการกลายเป็นปากเสียแค่นั้นเอง นะ นะเพราะฉะนั้นก็เป็นเรื่องที่ปรับแก้ที่ตัวเราเองนี่แหละนะ เวลาเห็นคนอื่นเขาทำอะไรแล้วไม่เป็นที่ชอบใจของตัวเองก็จัดการกับใจตัวเอง แก้ไขที่ใจตัวเองจบเลย นะอย่าให้ไปเป็นทุกข์กับเขานะยอมรับสิ่งที่เขาเป็นแค่นั้นเอง นะ